สวัสดีครับ พ่อสมชายพารวยนะครับ มาวันนี้มาดูชม หนองบัวบานนะครับหนองบัวแดงครับ หนองบัวแดงหนองเลิงนะครับบัวแดงแหล่งท่องเที่ยวบัวแดงหนองเลิงนะครับ ตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญนะครับนี่ตอนเย็นนะครับ บัวแดงนะครับพี่น้องเห็นไหม มีนกด้วยนะครับ มีนกด้วย นี่ครับซูมนะครับมันจะชัดหรือเปล่าไม่รู้ครับนะ พ่อสมชายพารวยนะครับพามาดูหนองบัวแดงนะครับวันนี้ ถ่ายไกลครับ อันดังซูมเข้ามาครับ ซูมเข้ามาครับพี่น้องนะ หนองบัวแดงนะครับ คือหนองบัวแดงครับซูมมา ซูมห่างไกลประมาณ300 เมตรนะครับ ดูครับ300 เมตรนะครับ หนองบัวแดง บัวแดง <coughs> บัวแดงหนองเลิงนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ บัวแดงแหล่งท่องเที่ยวบัวแดงหนองเลิงครับโอเค ทืด แดงหนองเลิงนะครับ <coughs> สั่นก็ต้องขออภัยนะครับ แพล่องหนองเลิงนะครับ โอ้ดูครับ ดูนะครับทางนี้ย้อนแสงครับ บรรยากาศ หนองบัวแดง โอ้นะครับที่น้อง <coughs> เขาเรียกว่าดอนนะครับ ดอนแพดอนแพล่องหนองเลิงนะครับ เป็นเกาะกลางน้ำครับมีทางเข้าอยู่นะครับ สถานที่จัดงาน เวลาลอยกระทงสงกรานต์นะครับสงกรานต์เจ้าสิมาแพอยู่ในนี้ครับ สถานท่องเที่ยวนะครับแพล่องหนองเลิงครับ ตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญจังหวัด บึงกาฬนะครับ ในความดูแลของเทศบาลตำบลดอนย่านางนะครับ นี่ครับ ช่วงสงกรานต์โอ้จองคิวนี่ แน่นเลยครับคิวแพล่องนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ช่วงท่าร้อนๆนี่จะมาคนมาเที่ยวเยอะครับ แพล่องหนองเลิงนะครับสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬครับ ตำบลพรเจริญอำเภอ ตำบลดอนย่านางครับอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับของ จังหวัดบึงกาฬครับ นอกจากโอ้แหล่งท่องเที่ยวเยอะครับบึงกาฬนี้ แต่นี่อยู่ใกล้ผมก็อยู่ฝั่งนี้ครับข้ามสงครามมาครับตำบลดง ผมอยู่ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับมีแม่น้ำสงคราม กั้นนะครับข้ามฝั่งมานี่ก็จะเป็นจังหวัดบึงกาฬครับ บึงกาฬเนี่ยมีที่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับข้ามมานี่ สกลนครก็มีเยอะนะครับแต่ว่ามันไกลจากบ้านผมอยู่ แต่มาทำมาตำบลดอนย่านางบึงกาฬเนี่ยว่าลัดมาข้ามสะพานมานะครับ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ประมาณจะ5 โมง 17 นาฬิกาครับ 7 นาฬิกากว่าๆนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนกครับนกอยู่ฝั่งนู้นอันนี้มันค่ำมืดแล้วครับ ดูนะครับ แพล่องหนองเลิง อันนี้ก็พวก วัชพืชที่น้องจอกนี่ครับจอกนี่ครับก็ปพ อันยังปพภาคเจ็ดนะครับจังหวัดสกลนครครับมาลื้อ มาเอาให้นะครับนี่ปพภาคเจ็ดจังหวัดสกลนครนะครับมา จำกัดวัชพืชให้นะครับ ยังไม่หมดนะครับนี่ ถ้าไม่ออกมาในเต็มนะครับจอกนะครับจอกเนี้ยนะครับ ตอนนี้เอาขึ้นมาไปทำปุ๋ยได้นะครับในจอกนี้ จอกเนี้ย เอาไปทำปุ๋ยได้ครับมันแห้งๆไปทำปุ๋ยได้ครับจอกนี้ครับเห็นไหมเนี่ยจอกนี้ครับเนี่ยเต็มอยู่ครับเนี่ย เต็มอยู่นะ เวลาน้ำท่วมมาน้ำท่วมมาจะเต็มหมดเลยนะครับ ถ้าน้ำไม่ลดเนี่ยต้อง เอา <coughs> ปภภาคเจ็ดจังหวัดสกลนครมานะครับ นู่นอยู่ห่างไกลประมาณ200 เมตรครับจากฝั่งครับ หนองบัวแดงครับ แพ หนองบัวแดง สถานที่ท่องเที่ยวหนองบัวแดง ฝั่งนู้นก็มีโนนสาวเอครับเสียงนู้น โนนสาวเอเมื่อวานก็ไปถ่ายฝั่งนู้นนะครับถ่ายนั้นคลิป นกกระยางขาวอยู่ฝั่งนู้น ฝั่ง บางโคกสว่าง ดอนน้อย ตำบลดอนยานางเหมือนกันครับที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับนกกระยางขาวนะครับ วันนี้มาฝั่งตำบลดอนยานางครับ นี่ก็มีนกอยู่นะขาวๆนู้นสงสัยนกกระเป๋านะครับ นกกระยางขาวเยอะครับ ไม่กลัวคนด้วยนะครับ <laughs> ไม่กลัวคนด้วยนะเห็นไหม โอเคนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อลือชาของอำเภอพรเจริญนะครับ แพล่องหนองเลิงตำบลดอนย่านางอำเภอ พรจังหวัดบึงกาฬนะครับ มาลงหลายคลิปแล้วครับ <laughs> แพล่องหนองเลิงนี่มาลงหลายคลิปแล้ว นานมาทีหนึ่งนะครับ ริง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  สถานที่โนนสาวเอครับ <laughs> โนน เขาเรียกว่าอะไรสถานที่อะไรนั่นแพร่องหนองเลิงสถานที่เป็นสถานที่ แพร่องหนองเลิงสัญลักษณ์ของคือปลาชะโดคู่นะครับ ปลาชะโดคู่ครับ สัญลักษณ์ของเกาะแพร่องหนองเลิงนะครับ สัญลักษณ์ก็เป็นปลาชะโดสองปลาชะโดคู่หนึ่งสองตัวครับ อันนั้นก็ ถ้าภาพสั่นไปก็ต้องขออภัยนะครับ <laughs> จิงดิง มีแต่ไม้เคียวซี่ครับ ไม้จับสั่นไม้ กันสั่นไม่มีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับ วิดีมีสุขทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่รวยเฮงปังๆนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ